สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการทำแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ใช้เองแบบง่ายๆนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ลุงตุ้ยแกะมาจากโน้ตบุ๊กนะครับ ก็จะได้ ประมาณ เก้า ก้อนนะ เพื่อนๆ เราจะใช้ประมาณ เก้า ก้อน อันนี้ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ ต่อ หนึ่ง ก้อน โอเค ก็จะเป็น แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ก้อนหนึ่งก็ประมาณ สาม แอมป์กว่าๆนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยว ลุงตุ้ยก็จะมาทำขั้นตอนต่างๆให้เพื่อนได้รับชมนะครับ ก็จะมีท่อหดแล้วก็พลาสติกหดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ เป็น ตัว balance cell นะครับโมดูลชาร์จแบตเตอรี่ บี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้นี่ลุงตุ้ยก็ซื้อมา ใช้งานนะครับ อันนี้เพื่อนต้องมีนะครับ ตัวนี้เราจะใช้หนึ่งตัวนะครับ โอเค แล้วก็จะมีแผ่นนิกเกิลแผ่นนิกเกิลมันก็จะมีหลายขนาดนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ขนาด ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟเป็นบางส่วนนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการหุ้มแบตเตอรี่ของเราให้มันน่าใช้นะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นแบตเก่ามือสองนะ แต่ว่า ถ้าเราใช้แบบเดิมมันก็จะเป็นขาดขาดหายหายๆแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วมันก็คนละสีกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยทำให้มันเป็นสีเดียวกันให้น่าใช้นะครับ อันนี้ลุงตุ้ยไม่ได้ทำมาขายนะเพื่อนๆ เราทำให้มันดูน่าใช้เฉยๆนะครับ เป็นแนวทาง ถ้าเพื่อนซื้อใหม่ๆ ก้อนใหม่ๆมาก็ทำได้เลยนะครับ มันก็จะสวยงามแล้วก็ใช้ได้คงทน แต่แบตเตอรี่ของลุงตุ้ยแบบนี้นะ มันก็จะใช้ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค อ่าลุงตุ้ยบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนจะเอาไปทำงานใช้กันนะครับ ต่อมาเมื่อเราลอกเปลือกตรงนี้ออกหมดแล้ว เราก็ทำการเจียเศษตะกั่วตรงนี้นะครับ ที่เขาใช้งานมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำให้เขาเรียบให้สะอาดนะครับ เพื่อที่เราจะทำการ บัดกรีเข้าไปแบบง่ายๆนะ อันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อนนะ ถ้าเพื่อน เดี๋ยวลุงตุ้ยจะใช้เครื่องสปอร์ตนะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีเครื่องสปอร์ต ก็ใช้สายไฟ หรือแผ่นนิกเกิลนี่แหละ แต่ใช้เป็นแบบบัดกรีเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เราไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยทำให้มันดูเรียบร้อยเฉยๆนะครับ เนี่ยมันก็จะใหม่ประมาณอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ย มันใช้งานได้ดีนะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาหุ้มนะครับ เพื่อนๆ อันเนี้ยซองที่เราจะซื้อหุ้ม แบตเตอรี่เนี่ยก็มีขายอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สั่งได้ตามเพจที่เขาขายของนะครับ โอเค ลองหาดูนะเพื่อนๆ นี่เลยเราก็จะมาทำการหุ้ม แบตเตอรี่ตรงนี้กันนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใช้ตัวเป่าลมร้อนแบบนี้นะ เนี่ยเพื่อนเราก็ใส่เข้าไป แล้วเราก็ต้องใส่แหวนรองด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมนะ ตรงนี้ต้องมีนะครับเป็นขั้วบวกแบบนี้นะ ใส่ข้างเดียวนะครับขั้วลบไม่ต้อง หลังจากนั้นแล้วเราก็จะใช้ความร้อนค่อยๆไล่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ทำไปเรื่อยๆ จนเขาหุ้มจนแน่นแล้วก็พอนะครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ มันก็จะดูน่าใช้กว่าเก่านะครับ นี่เลย มันเป็นสีเดียวกันเรียบๆแบบนี้นะ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ตัวนี้อย่าลืมนะเพื่อน ตรงขั้วบวกต้องมีทุกอันนะครับ ต่อมาลุงตุ้ยก็จะทำแบบเร็วๆเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ตรงนี้ทำจนครบเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นงานที่เราทำแบบ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เราทำเองหรือเพื่อนจะไม่ต้องหุ้มก็ได้แล้วแต่เราดีกว่านะเพื่อนๆ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ลุงตุ้ยก็ทำให้ดูน่าใช้นะครับ ต่อมาเพื่อนจะเขียน มิลลิแอมไว้ก็ได้นะครับ ถ้าเราจะกลัวลืมเขียนไว้ตามที่เขาระบุไว้นะครับ อันนี้แต่ลุงตุ้ยไม่ได้ไม่ต้องเขียนนะครับ เพราะว่าลุงตุ้ยจำได้อยู่นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาติดแบตเตอรี่ให้เป็นแผงละสามก้อนแบบนี้นะครับทำแบบขนานนะเพื่อนๆ ก็คือบวกก็บวกทั้งสามก้อนเลยนะครับ นี่ลบก็ลบทั้งสามก้อน เราเพื่อนจะใช้เป็นกาวปืนกาวก็ได้นะอ่าแต่อันนี้ลุงตุ้ยจะใช้แบบ กาวช้างแบบนี้นะ มันจะดู เก็บงานได้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ เราก็ติดไปก่อนนะครับสองก้อนให้เขาติดแน่นแล้วเราค่อยเติมเข้าไปนะครับ เป็นแผงละสามก้อนแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ แล้วเราก็ทำให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อมา เราจะต้องเอามาประกบกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนจะต้องติดให้แข็งแรงก่อนเลยนะครับ ตรงนี้คือ แผงละสามก้อนแบบนี้นะ ขั้วเดียวกันเลยนะครับ นี่ทั้งหมดสามแผงแบบนี้นะครับ ก็คือเก้าก้อน โอเค แล้วเราจะมาเรียงกันนะครับว่าถ้าเราขึ้นต้นด้วยขั้วลบ แผงที่สองก็จะเป็นขั้วบวก แล้วก็จะเป็นขั้วลบสับกันแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ ก็คือลบบวกแล้วก็ลบ ต่อมาตรงนี้เราก็จะต้องติดให้เขา เกาะกันให้ตรงนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้กาวเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยติดเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับ อลองดูแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ แล้วเราก็หยอดกาวเข้าไป แล้วก็เอาแผงตรงนี้ขั้วต้องไม่ผิดนะเพื่อน อ่ามันก็จะเป็นลบบวกลบแบบนี้นะครับ โอเค ต่อมาเราก็จะเริ่มเก็บงานข้างๆนะครับอ่าด้านสี่ด้านเราก็เก็บให้หมดเลยนะครับ เพื่อให้เขาแข็งแข็งแรงนะครับ ตรงนี้โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ และต่อมาเราก็จะทำการบัดกรีนะเพื่อนๆ ตรงนี้ลุงตุ้ยก็จะใช้กระดาษกาวแบบนี้นะ เพื่อที่เราจะไม่หลงนะครับ จะลองดูนะครับ เผื่อว่าเราบัดกรีผิดด้านนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะใช้เครื่อง jump spot แบบนี้เลย นี่ อันเนี้ยเพื่อนก็ลองไปหาดูในคลิปนะ ลุงตุ้ยก็ทำลงให้เพื่อนดูแล้วนะ วิธีการทำนี่เลยก็จะประมาณอย่างนี้นะ เพื่อนจะบัดกรีเลยก็ได้นะครับ ง่ายๆสำหรับมือใหม่ๆก็ใช้บัดกรีเอาใช้สายไฟเอานะครับ นี่เลย สมมุติว่าแผ่นนิกเกิลเนี่ยเป็นสายไฟ เพื่อนก็ทำตามแบบนี้เลยนะครับ แต่ลุงตุ้ยจะใช้เครื่องจ้ำแบบนี้นะครับ นี่ ลุงตุ้ยก็จะทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ มันก็จะสะดวกด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ลุงตุ้ยมาศึกษาค้นคว้าแล้วว่าการที่เราใช้หัวแร้ง บัดกรีลงไปที่แบตเตอรี่มือสองของเราตรงนี้ความร้อนของหัวแร้งและตะกั่วมันจะทำให้แบต เสื่อมคุณภาพลงไปอีกนะครับ ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เครื่อง jump spot ตัวนี้แบตเตอรี่เราก็จะคงทนอยู่ได้นะครับ โอเคนี่คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆนี่เลย ต่อมาเมื่อเราได้ขั้วหนึ่งแล้วเราก็จะมาทำอีกขั้วหนึ่งแต่ให้สับข้างนะเพื่อนนี่อันนี้ขั้วลบข้างนี้ก็ต้องเป็นขั้วบวกใช่ไหมครับเราก็ปิดไปเพื่อไม่ให้งงนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนก็มีความสามารถก็ทำได้เลยนะครับแต่ว่าลุงตุ้ยจะบอกเฉพาะ คนที่ทำใหม่ๆแล้วก็บอกกับตัวเองด้วยนะ <laughs> ลุงตุ้ยก็อาจจะจำผิดบ้างก็อภัยกันบ้างนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็พยายามอธิบายให้เข้าใจเผื่อเพื่อนทำตามก็จะได้ทำเป็นกันเลยนะครับนี่มันก็จะละเอียดนิดนึงนะเพื่อนๆโอเค เราก็ทำการจำเข้าไปแบบนี้เลยนะครับลุงตุ้ยพูดแทนก็ได้ว่าเป็นบัตรกีแล้วกันนะครับเพื่อนจะได้เข้าใจอ่าขั้วนี้เป็นขั้วบวกเพื่อนก็ขนานมาเลยนะครับใช้สายไฟลากมายาวๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะนี่ส่วนตรงปลายข้างนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยลืมบอก ข้างนี้ เราจะต้องให้หัวเข้าไปทางเดียวกันนะครับสมมุติว่าจะเอามาด้านนี้ใช่ไหมครับหัวอีกขั้วหนึ่งก็ต้องมาด้านเดียวกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางแผน บี เอ็ม เอส ลงไปมันก็จะได้บัตรกีได้นะครับต่อมาเมื่อเราทำข้างด้านหัวเสร็จแล้วต่อมาเราจะประสานกันตรงนี้นะครับ นี่เราจะสลับขั้วกันแบบนี้นะครับก็คือการอนุกรมนะครับเพื่อนๆอ่าเราก็ยิง อ่าตัวนี้ยาวไปก่อนนะครับ แล้วก็มีตรงปลายสายยื่นออกไปด้วยนะครับ เพื่อไปเข้ากับวงจรหนึ่งด้านข้างเดียวกันนะครับต้องเป็นข้างเดียวกันอ่าและตรงนี้เราก็ทำการ บัดกรีเข้าไปนะครับ นี่เลย ตรงนี้ต้องแข็งแรงนะเพื่อน อ่า ต้องบัดกรีให้ติดเลยนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ทำมาประมาณอย่างนี้นะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องตรวจสอบด้วยนะครับ นี่ โอเค นี่นะ หัวอยู่ตรงนี้นะ โอเค ไม่ผิดด้าน ตรงนี้มันจะโดนกันไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นกันพลาด เราก็กันเอาไว้ก่อน ส่วนแถวตรงกลางตรงนี้เราก็ทำแบตเตอรี่ ไม่ใช่เพื่อน เราก็ทำการตัดสายให้พอดีนะครับ ไม่ต้องให้เลยนะครับ ตรงกลางนะครับ โอเค เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่เลย โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว จะเป็นสองแถวแบบนี้ใช่ไหมครับ ต่อมาเราก็อนุกรมได้เลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนเราก็ขวาง อ่า ตรงที่เราปิด ขั้วไว้ตรงนู้นน่ะ ที่เป็นกระดาษกาวตรงนี้นะเพื่อน มันโดนไม่ได้นะ มันชนกันไม่ได้นะครับ โอเค เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับ นี่เลย นี่ลุงตุ้ยก็จะจ้ำเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัดสายให้มันพอดีแบบนี้นะ เราก็จะบัดกรีไปจนครบทั้งสามเซตเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า อันที่สอง นี่เราก็ทำการตัดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ลุงตุ้ยก็ขอแนะนำนิดนึงนะว่าเพื่อนๆก็ควรใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้ เผื่อเรามีอุปกรณ์ที่เป็นโลหะไปอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเวลาเราเผลอหรือกรรไกรหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันอยู่ด้านล่างเนี่ย มันไปชนกันมันจะช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องติดกาวรองเอาไว้นะครับ หรือไม่ก็เพื่อนก็ตรวจเช็ค พื้นให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ โอเค จะมีเศษโลหะอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่เมื่อเสร็จข้างนี้แล้ว นี่เราก็พับเอาไว้แบบนี้นะ ต่อมาเราก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ เพื่ออย่างที่ลุงตุ้ยบอกนะครับว่าเผื่อเราคว่ำลงไปแล้ว ไปโดนอุปกรณ์เศษโลหะมันก็จะช็อต เพราะฉะนั้นลุงตุ้ยขอปิดทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ เราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งถูกไหมครับ โอเค นี่เราก็ทำการ บัดกรีขนานเข้าไปก่อนเลยนะครับ อย่าลืมนะเพื่อนแผงริมเนี่ยจะต้องมีมีหัวเข้าไปบัดกรีนะครับ เราต้องทำสายไฟเผื่อเอาไว้นะครับ โอเค ส่วนด้านอีกตรงข้ามนี้ตัดไว้พอดีเลยก็ได้นะครับ นี่มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ เนี่ยลุงตุ้ยก็จะทำประมาณอย่างนี้เลย นะครับ ทำแบบช้าๆนะ เพื่อนจะได้เข้าใจแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะออกมาประมาณนี้ ส่วนแถวกลางตรงนี้ตัดพอดีเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีตัวเชื่อมกับแผงวงจรนะครับ นี่เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ โอเค เพื่อนพอจะเข้าใจนะลุงตุ้ยจะใช้คำว่าบัดกรีนะครับ สมมุติว่าเพื่อนที่ทำด้วยสายไฟจะได้เข้าใจนะครับโอเค ก็จะประมาณอย่างนี้เลยตรวจเช็คความแข็งแรงด้วยนะเพื่อนๆนี่ แบตเตอรี่ตัวนี้ เมื่อทำออกมาแล้วได้สิบสองโวลต์แล้วลุงตุ้ยใช้ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยมันจะได้ แปดถึงเก้าแอมป์เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สามารถเอาไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้นะเพื่อนๆ ตัวนี้ ก็ประมาณอย่างนี้นะ นี่เราก็อนุกรมเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณอย่างนี้เลยนี่ บัดกรีเข้าไป ทั้งหมดเลยนะครับ ทำจนครบเลยนะครับนี่เราก็ตรวจเช็คผลงานของเราให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆว่าเราทำแล้วมันต้องไม่หลุดนะไอ้ตรงไหนที่มันยังขยับได้เราก็บัดกรีเข้าไปให้แข็งแรงนะครับ โอเคก็จะออกมาประมาณนี้ส่วนอันริมนี้ก็เหมือนกันนะครับอันสุดท้ายของลุงตุ้ยตรงนี้ก็ทำมาถึงด้านริมนี้เลยนะครับนี่ มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะลุงตุ้ยก็ทำได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆมันมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะโอเคนี่มันก็จะออกมาประมาณนี้ต่อมานะเพื่อน เราก็จะลอกกระดาษกาวออกนะครับเพื่อที่เราจะวางแผงตัว balance cell นะครับลงไปเนี่ยเราก็ เนี่ยลุงตุ้ยก็จะระแวงตรงเศษโลหะที่เราทำมาไว้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะวางแผงวงจรเนี่ยเดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อนนะครับเราต้องเริ่มที่ศูนย์โวลต์นะครับมันจะมีบอกอยู่ อ่าเดี๋ยวลุงตุ้ยชี้ให้ดูนะครับ อ่าต่อมาเราจะต้องติดกาวสองหน้าเพื่อให้แผงวงจรมันเกาะกับแบตเตอรี่ของเราให้แข็งแรงนะครับตรงนี้ โอเคเราก็ใช้แผ่นกาวสองหน้าลงไปแบบนี้นะหรือเพื่อนจะยึดด้วยปืนกาวก็ได้นะครับทำยังไงก็ได้ให้มันแผงวงจรมันเกาะอยู่ที่แบตเตอรี่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ โอเคเมื่อได้ตามนี้แล้วนี่เราก็ลอกกระดาษกาวออกแล้วเราจะวางลงไป เพื่อนอย่าลืมนะศูนย์โวลต์ตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยชี้ให้ดูมันจะต้องอยู่ที่ตำแหน่งขั้วลบนะครับนี่ตรงนี้นะอ่าลองดูนะครับอยู่ซ้ายมือ นะครับด้านล่างโอเค เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเรามาเล็งดูนะครับว่าเนี่ยตรงนี้ ถ้ามันยาวไปเราก็ตัดออกนะครับนี่ตำแหน่งนี้ต้องอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับนี่ศูนย์โวลต์ต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ อ่าลุงตุ้ยก็จะตัดออกแต่ลุงตุ้ยจะไม่ใช้ เครื่อง jump spot นะครับลุงตุ้ยจะใช้เป็นบัดกรีนะครับเพราะว่าแผงวงจรตรงนี้มันอาจจะเสียหายได้นะครับโอเคตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยวางตำแหน่งที่เราจะทำลงไปบนนี้นะ อ่าอย่างที่บอกนะครับเพื่อป้องกันเศษโลหะแบบนี้นะเราก็ตัดออกนิดนึง อ่ากรรไกรต้องไม่โดนวงจรตรงอื่นนะครับนี่เราเล็งให้ดีนี่ตรงด้านนี้ รู้สึกว่าจะเลยไปนิดนึงเราก็ทำการตัดออกนะครับระหว่างที่เราตัดเราต้องระวังกรรไกรด้วยนะครับกรรไกรมันเป็นโลหะตรงนี้นะโอเคเราก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังนิดนึง เมื่อได้ตำแหน่งที่พอดีแล้วนี่ต่อมาเราจะทำการบัดกรีกันนะครับตรงนี้เหลืออีกด้านหนึ่งนะครับนี่เราก็ทำการตัดออกด้วยนะครับเนี่ยมันก็จะมีเศษโลหะเล็กๆน้อยๆที่เราตัดทิ้งเอาไว้ด้านล่างตรงนี้นะ อ่าต่อมาเพื่อนเราก็จะทำการ เชื่อมบัดกรีแบบนี้เลยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งตรงนี้นะศูนย์โวลต์เราก็เติมเนื้อตะกั่วเข้าไป ที่ขามันแบบนี้นะแล้วก็ ตรงแผ่นนิกเกิลด้วยแล้วเราก็วางตำแหน่งที่ตรงลงไปแล้วเราก็กดนิดนึงนะเพื่อนๆตรงนี้ต้องแน่นแข็งแรงนะครับอ่าแล้วเราก็ใช้ความร้อนเข้าไปด้านบนแบบนี้นะ ให้เขา สมานติดกันแบบนี้เลยนี่แล้วเราก็ปล่อยออกมันก็จะเกาะแบบนี้เลยนะครับนี่เพื่อน โอเค อ่าทำทั้งหมดสี่ตำแหน่งเลยนะครับนี่เลยมันก็จะเริ่มตั้งแต่ศูนย์โวลต์ใช่ไหมครับ ขาที่สองก็จะเป็น สี่จุดสอง โวลต์ใช่ไหมครับขานี้นะเพื่อนๆนี่เราก็เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับตรงนี้กดให้ดีให้ตรงแล้วก็วางหัวแรงเข้าไปแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ เมื่อมันละลายติดกันแบบนี้แล้วก็พอนะครับ โอเคระวัง หัวแรงด้วยนะเพื่อนๆอย่าไปโดนขั้ววงจรอื่นนะครับตรงนี้มันเริ่มจ่ายไฟแล้วนะครับนี่เพื่อน มันก็จะเป็นศูนย์แล้วก็ สี่จุดสอง ตรงนี้นะครับ อ่าต่อมาเมื่อเราอนุกรมแล้วมันก็จะได้ สิบสองจุดหก นะครับในขาที่สามนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้มันจะเป็น สิบสอง นะครับตำแหน่งที่อนุกรมมานี่ครับขาที่สามคือ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับตรงนี้เราก็แตะเข้าไปโอเคนี่คือขาที่สามนะครับเราก็เรียงไปตามขาตรงนี้นะลุงตุ้ยไม่ข้ามไปข้ามมานะเดี๋ยวเพื่อนจะงงส่วนขาสุดท้ายตรงนี้มันจะเป็น แปดจุดสี่ โวลต์นะครับตรงนี้เลยที่มันอยู่กับคู่กับอันแรกที่เราทำไปนะครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้เพื่อนก็สังเกตดูตามที่เขาระบุก็ได้นะเพื่อนๆลุงตุ้ยอาจจะพูด ข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะงงนะเพื่อนก็ดูอ่าตรงที่เขาเขียนไว้ก็ได้นะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับเนี่ยตามตำแหน่งตรงนี้นะโอเค ต่อมาเราก็ตรวจเช็คนะครับว่าเราเชื่อมตรงไหนแล้วมันไม่แข็งแรง เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราต้องวัดโวลต์ดูก่อนนะครับว่าตำแหน่งที่เขาจ่ายมาตรงนี้บวกกับลบ เพื่อนเห็นไหมครับตรงนี้นะบวกกับลบเราต้องแตะดูนะครับว่ามันตรงกับตำแหน่งที่เราทำมาได้หรือเปล่านี่คือ สิบสองจุดสามสอง โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ตัวนี้มันยังไม่เต็มนะเดี๋ยวเราต้องชาร์จก่อนนะครับโอเคก็คือ สิบสอง โวลต์นั่นแหละครับได้เลยนะตรงนี้ นี่เราก็ใส่น้ำยาประสานเข้าไปคือฟักตัวนี้นะแตะไปที่ขั้วแล้วเราก็เติมเนื้อตะกั่วให้เขาเต็มไม่ให้เป็นรูนะครับตรงนี้ใส่เนื้อตะกั่วลงไปตรงนี้ก็สำคัญนะเพื่อนๆเวลาบัดกรีอย่าให้เขามาชนกันนะครับตรงนี้ เศษตะกั่วอย่าให้ไหลลงมาชนกันไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันช็อตเลยนะครับโอเคนี่เราก็ทำความสะอาดแล้วก็ตรวจเช็คดูนะครับ โอเค เมื่อเรา บัดกรีเติมเนื้อตะกั่วตรงนี้เราก็ต้องวัดด้วยนะครับ นี่ จะได้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็คือ สิบสองจุดสามหนึ่ง โวลต์นะครับ เป็นอันใช้ได้นะเพื่อนๆตรงนี้ โอเค ขั้นตอนนี้ก็คือสำเร็จแล้วนะครับ อ่า ต่อมาเราก็เก็บงานที่เราทำเกินเกินไว้นะครับ เช่น อ่า กาวสองหน้าตัวนี้มันล้ำมาแบบนี้นะครับ เราก็เก็บให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ให้ดูสวยงามนะครับ โอเค เราก็ทำ ไปนะครับตรงนี้ หรือจะไม่ทำก็ได้นะเพื่อนๆ อันนี้เราคือเราทำใช้เอง ที่ลุงตุ้ยบอกก็คือเราทำแบตเตอรี่ของเราใช้งานนะครับ อ่า ลุงตุ้ยก็เลยมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไปทำใช้กันเองนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เป็นธุรกิจอะไรนะครับ แต่เพื่อนจะไปต่อยอดเอาก็อีกเรื่องนึงนะครับ เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็ตรวจเช็ค ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะต้องหุ้มหรือห่อด้วยพลาสติก อ่า ลุงตุ้ยก็จะมีพลาสติกหดตัวเนี้ยเอาไว้ใช้งานนะครับ หรือเพื่อนจะหุ้มเป็นแผงใหญ่ๆสีน้ำเงินเลยก็มีนะครับ มันแล้วแต่เรา แต่ว่าลุงตุ้ยจะทำตรงนี้นะ เพื่อความสวยงาม ในการ ใช้งานนะครับ ตรงนี้ โอเค เราก็ ติดกาวเข้าไปก่อนนะครับ ด้านหนึ่งนี่ เราเรียงให้ตรง แล้วก็เอาเทปใส วางลงไปแบบนี้นะครับ นี่ เมื่อได้แบบนี้แล้ว การห่อเนี่ย อ่า มันก็เป็นอีกแนวหนึ่งสำหรับความสามารถของแต่ละคนนะ อ่า บางคนก็ห่อไม่เป็น ลุงตุ้ยก็ไม่ใช่จะห่อเป็นนะ เพื่อนๆ ก็พอทำได้แบบนี้นะ ทำได้ประมาณนี้นะ เพื่อนๆ ไม่ว่ากันนะ อ่า นี่เราก็ปิดเข้าไป เอาตามความเข้าใจดีกว่า ลุงตุ้ยก็เข้าใจทำประมาณอย่างเงี้ย นะ เพื่อนๆ โอเค แล้วเราก็ตัดส่วน อ่า ด้าน ล่างกับด้านบนตรงนี้นะ ให้มันพอดี อย่าให้มันเลยมากนะครับ เอาประมาณพอดีนะครับ อ่า เราก็เอาเทปใสเข้าไปช่วยด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็พับให้ดี อ่า ตรงนี้ เมื่อเราได้ตำแหน่งตรงนี้แล้ว ต่อมาการจะพับเข้าหากันตรงนี้เพื่อน เราจะต้องตัดให้มันบางๆนะครับ นี่ ให้มันแบบไม่ต้องยาวล้ำกันเกยกันมากนะ มันจะไม่สวยนะครับ อ่า มันจะดูไม่เรียบร้อยดีกว่านะเพื่อนๆ เรื่องความสวยไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ โอเค ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ นี่แบบนี้เลย โอเค มีอาชีพใหม่แล้วเพื่อน ห่อของขวัญ <laughs> โอเคนะครับ แบ่งปันกันแบบขำๆนะ ลุงตุ้ยก็ พูดไปเรื่อยเปื่อยแบบนี้นะ ไม่อยากให้ซีเรียสนะเพื่อนๆ อันนี้เราทำใช้เองนะ อันนี้ลุงตุ้ยขอย้ำนะ เราทำใช้เอง เพื่อนจะทำแบบสิบสองโวลต์ก็ทำ มันมีหลากหลายนะเพื่อนๆ ลุงตุ้ยก็มีอีกหลายแนวนะ แต่ว่าค่อยๆทยอยทำนะเพื่อนๆ บางทีลุงตุ้ยก็อยากทำแนวอื่นบ้างแบบนี้นะครับ ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆ เราแบ่งปันกัน ลุงตุ้ยก็อยากให้ทุกคนมีความรู้ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยเพื่อนๆ หลังจากนั้นแล้ว เราก็ต้องใช้ไดร์เป่าผมหรือตัวเป่าลมร้อนเบอร์อ่อนๆนะครับ ค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะ ไอ้ตรงนี้ถ้าเรา แช่ไว้นานหรือ หรือปล่อยให้ร้อนจัดนิดนึงมันก็จะละลายขาดได้นะเพื่อนๆเพราะว่าพลาสติกมันบางนะครับเอาความร้อนแค่พอประมาณนะเพื่อนให้มันตึงเฉยๆนะครับหรือเพื่อนจะไม่ห่อก็ได้นะเพื่อนๆแต่ว่าไอ้เรื่องวงจรตรงนี้ถ้าเราเผลอไปวางมันก็จะ ช็อตได้เสียหายได้นะครับสิ่งที่เราทำมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนก็ พิจารณาเอาแล้วกันนะครับว่าจะหุ้มแบบไหนต่อมาเราก็จะต้องใส่สายไฟเข้าไปใช่ไหมครับในตำแหน่งขั้วบวกกับขั้วลบตรงนี้นะเดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อนเราต้องใช้ความสามารถนิดนึงเพราะว่ามันใกล้กันมากนะครับเพื่อนตรงนี้ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ก้อนนี้ มัน แปดถึงเก้า แอมป์เลยนะมันสามารถสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้นะเพื่อนแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าถ้าเราเอาไปสตาร์ทมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันต้องใช้สายไฟที่เส้นใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับตรงนี้มันยังเล็กไปนะครับ แล้วเราก็มาปอกปลายตรงนี้เพื่อที่เราจะต้อง test ด้วยนะครับว่าระบบที่เราทำมาเนี่ยมาถึงขั้นตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านี่ครับ สิบสองจุดสามหนึ่ง โวลต์ก็เป็นอันใช้ได้นะตรงนี้เราก็ทำให้เขาแข็งแรงนิดนึงนะครับเมื่อเราใช้งานบ่อยๆมันสายมันขยับมันอาจจะหลุดได้นะตรงนี้เราต้องทำให้เขาแข็งแรงด้วย การเอาเทปสายพันเข้าไปหนาๆนิดนึงนะครับต่อมาเราจะมาเทสกับพัดลมใช้งานก่อนนะครับนี่ลุงตุ้ยก็ขอต่อตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเขาใช้งานได้ในขั้นตอนนี้นะครับนี่ลุงตุ้ยก็ใช้อุปกรณ์เสริมเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่คือผลงานที่จะออกมานะครับนี่เราก็เสียบเข้าไป เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับเพื่อนนี่ เนี่ยแรงแบบนี้เลยนะเพื่อนเห็นไหมครับ โอเคเป็นอันใช้งานได้นะเพื่อนๆนี่เลย ตรงนี้นะต่อมาเมื่อเรารู้ว่าใช้งานได้แล้วเราก็จะมาทำ ใส่แจ็ค ตัวผู้เข้าไปเพื่อที่จะใช้งานง่ายขึ้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยจะบอกนิดนึงก่อนนะครับว่าตรงเนี้ยเพื่อนหลายคนอาจจะเรียนรู้กันไปแล้วนะครับ แกนที่อยู่ด้านริมเนี่ยเป็นขั้วลบนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นขั้วบวกนะครับเราก็ใส่สายไฟให้ถูกต้องเลยนะครับเพื่อนๆนี่เลยก็คือก่อนที่เราจะใส่เราก็ต้องดู สายดูห่วงดูกรอบอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับท่อหดเราก็ต้องใส่ตรงนี้เราอย่าเผลอให้มันไปชนกันนะครับเราก็ป้องกันนิดนึงและอย่าลืมใส่ท่อหดเข้าไปด้วยแบบนี้นะครับนี่ท่อใหญ่ก็ใส่ด้วยนะครับเพื่อที่จะรัดตรงปลายของกรอบ แจ็คตัวผู้แบบนี้นะครับนี่เลยแล้วเราก็ทำการบัดกรีขั้วบวกหรือขั้วลบก่อนก็ได้นะครับอันนี้เป็นขั้วลบใช่ไหมครับสีดำ เราก็ทำแบบนี้เลยนะครับนี่บัดกรีเข้าไป อย่าลืมท่อหดนะเพื่อนๆตรงนี้สำคัญมากนะครับตรงนี้เขาจะชนกันไม่ได้นะครับเราต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเมื่อเราบัดกรีให้เขาแข็งแรงแล้วใส่ท่อหดให้เรียบร้อยแล้วนี่ เราก็ทำการบัดกรีแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ โอเคเอาให้แข็งแรงเลยนะ นี่นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆเราก็ใส่ท่อหดเข้าไปแล้วก็ลนด้วยไฟแช็กแบบนี้เลยนะครับต่อมาขั้วบวกตรงนี้ก็อย่าลืมใส่ท่อหดด้วยนะครับ อ่าเมื่อใส่เข้าไปเราก็ต้องวัดให้ตรงก่อนนะครับเพื่อน ให้ตรงพอดีเวลาทำเสร็จแล้วสายมันจะเท่ากันแบบนี้นะครับเราก็คำนวณให้ดีอ่าตัดปลายออกตรงนี้นะเพื่อนๆ เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้เลยไปโดนตรงแกนนะครับเพราะว่ามันเป็นขั้วลบใช่ไหมครับขณะที่เราทำเนี่ยเป็นขั้วบวก นี่เราก็รัดด้วยท่อหดแบบนี้เลยแข็งแรงเลยนะครับตรงนี้ต่อมาเพื่อนเมื่อเราทำการปิดนะเราต้องหมุนที่ตัวสีดำนะครับเราอย่าไปหมุนที่ปลายโลหะนะครับถ้าหมุนที่ปลายโลหะสายไฟมันจะพันกันแล้วมันจะขาดได้นะครับเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วเราก็เอาท่อหดอันใหญ่สุดท้ายเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็ลนด้วยไฟแบบนี้เลยนะครับนี่มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่แข็งแรงเลย โอเคก็เป็นอันพร้อมใช้งานนะครับเพื่อนๆนี่สะดวกในการใช้งานเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูนะครับที่ปลายขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้นะ ก็จะได้ สิบสองโวลต์จุดสองเจ็ด นะครับ ตรงนี้ไฟมันออกไปเลี้ยงที่วงจรแล้วนะครับมันก็หายไปนิดนึงนะครับต่อมาเราก็จะมาทดลองกับพัดลมตัวนี้นะครับนี่เหมือนเดิมเสียบเข้าไป แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับนี่เลย ก็เป็นอันนี่ใช้ได้เลยนะครับโอเคนี่แรงนะเพื่อนๆสิบสองโวลต์นี่แรงมากเลยนะนี่เพื่อนๆดูกระดาษทิชชู่ที่ลุงตุ้ยเอามาลองให้เพื่อนเห็นตรงนี้มันจะทำให้เพื่อนเห็นภาพนะครับ โอเค ก็เป็นอันใช้ได้สำเร็จเลยนะครับ เราก็เอาไปใช้งานหรือว่าลุงตุ้ยจะทำตัวนี้ไออันเนี้ยลุงตุ้ยก็ไปเจออ่าอุปกรณ์ตรงนี้มาไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะครับเอามาลองทำให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะมันจะกระจายแบบนี้เลยเพื่อนๆเนี่ย อาจจะไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะครับตรงนี้ไม่เป็นไรอันนี้คือเอามาเทสเฉยๆนะครับอ่ากระดาษของเราดีกว่านะอันนี้แรงขนาดนี้เลยนะเพื่อนๆนี่โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนทำแล้วติดขัดตรงไหนจุดไหนก็ลอง คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับเราก็ยินดีลุงตุ้ยก็ยินดีตอบเท่าที่ตอบได้นะเพื่อนๆถามแบบมีสาระแบบนี้ลุงตุ้ยก็ชอบนะครับ เราหนุนใจกันนะเพื่อนแบ่งปันกันดีกว่านะลุงตุ้ยก็มีความรู้แบบไหนลุงตุ้ยก็ทำไปแต่สิ่งที่ลุงตุ้ยทำนะอ่าลุงตุ้ยบอกเลยนะครับว่ามันใช้งานได้ทุกอย่างนะครับที่ลุงตุ้ยทำเพราะว่าลุงตุ้ยจะทำใช้เองนะครับกับงานประดิษฐ์ต่างๆที่ลุงตุ้ยทำอยู่กับบ้านแบบนี้นะเพื่อนๆก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน บางอย่างลุงตุ้ยก็พูดผิดไปบ้างก็อย่าว่ากันนะครับลุงตุ้ยไม่ใช่ ช่างที่เชี่ยวชาญแต่ว่าลุงตุ้ยแค่ทำเป็นแบบความรู้ขั้นพื้นฐานดีกว่านะเพื่อนๆทำแบบบ้านๆแบบนี้เลยแล้วเราก็มาแบ่งปันกันส่วนมาก ที่ลุงตุ้ยทำเนี่ยเป็นคลิปที่ใช้งานได้แน่นอนนะครับลุงตุ้ยการันตีได้และลุงตุ้ยก็ใช้อยู่จนทุกวันนี้นะครับ ทำเองใช้เองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนสนใจก็ลองทำตามดูนะครับรับรองว่าทำได้ทำเป็นได้แน่ๆเลยนะครับเราเรียนรู้ไปด้วยกันคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีความสุขมีความรักในครอบครัวทุกๆวันนะครับสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ